สวัสดียามเย็นครับวันนี้มี พี่คมมีหมอแอนครับหลังจากที่ได้ไปเยี่ยมเมื่อวานครับวันนี้มาถึงที่ครับเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดูพื้นที่ในการทำโคกหนองนาครับแล้วก็พาเด็กๆเห็นไหมครับนี่ พามาเยี่ยมชมกันครับตามที่เห็นเลย มันเป็นความสุขมันเป็นอะไรที่แบบนั่นไงครับถือครุให้อาหารปลามา นี่ตอนแรกว่าอยากจะกลับบ้านแล้วนะครับแต่พอมาเห็นบ่อปลานี้ไม่อยากกลับเลยครับ อืม น้องผู้ไม่มาเล่นน้ำเหรอลูกนี่บ่อนี้เลย มาเล่นเลยทางนี้เลยลูกนี่มาลงตรงนี้เลย นี่ครับน้องจ้าจ๋าใช่ไหมครับนี่ อืมโอ้สวัสดีจ้าหรือยังลูก
สวัสดีค่ะก่อน
นี่ หวานลงไปแล้วครับ ปลาเขาอิ่มหรือยังแม่นงให้ไปรอบหนึ่งแล้วมั้งนี่
ให้อีกนะ
นี่ครับ แทนที่เราจะไปให้อาหารปลาในสวนสาธารณะพี่คมบอกว่า ไอ้ที่ขุดบ่อขุดปลา น้องจิ๊บครับไปให้อาหารปลาใช่ไหม ก็เลยไปขุดบ่อที่บ้านเลย
โมโหโมโห พาไปทุกวัน
<laughs> ผมก็ได้ไอเดียมาจากพี่คมครับก็เลยมาขุดเล็กๆไม่ลึกครับ ประมาณนี้เนี่ยครับ พอมาเห็นก็อยากจะได้เลยพี่คมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับวันนี้ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้เลย กับโคกหนองนาขนาดเล็กครับ นั่นนู่นนี่เริ่ม สวยขึ้นละ อืม โอเคครับ นี่ครับกล้วยก็เริ่มโตละ ปลาก็เริ่มโตแล้วปลูกไปได้เอ้ยปล่อยไปได้ประมาณ เดือนกว่าๆไม่ถึงเดือนครับประมาณสามอาทิตย์เกือบจะครบเดือนแล้ว ตามที่เห็นครับอันนี้คือสภาพยามเย็นครับ มีพี่ๆน้องๆได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนไอเดียกัน นี่ครับประมาณนี้เลย คลิปสั้นๆครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูกันเดี๋ยวเด็กๆก็จะเล่นน้ำกันละ นู่นฝั่งทางนู้นก็กำลัง ตักอาหารปลา โอเคนะครับสวัสดียามเย็นๆนะครับ กับปลาที่มันกำลังขึ้นมาอย่างนี้ครับ